เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved อันนี้จะเป็นซีซั่นแรกของทางผม คอนเทนต์ในรอบนี้เราจะมาในรอบของการปลดล็อกทุกบอสไล่ตีทุกอย่างภายในการโซโล่ แต่สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ นั่นก็คือสร้างบ้าน โดยของที่เราจะมีเริ่มต้นในวันนี้ก็อาจจะช่วยทุ่นแรงไปได้สักเยอะเลย หนึ่งปืนของที่ต้องมีดินแดนนี้มันป่าเถื่อน ปืนนี้จะเป็นปืนระดับคุณภาพเป็นแรใช่ อันนี้ผมได้เริ่มเล่นไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ จากการไปที่เจนสอง เนื่องจากมันบินได้ ผมเลยไปลองเทสอยู่ที่นั่นก่อน อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็น mining door แต่จริงๆเริ่มต้นแรกมันก็ไม่มีใครมีหรอก แต่อันนี้ผมไปโกงมาเรียบร้อยละ เริ่มมาที่สองเลย เลื่อย แบบเรื่อยๆอ่ะ เหี้ยมันจะตีกูปะวะ รอแม่งก่อนเลยแล้วกัน ตายเอเนี่ยตายยากเกินไปไหม อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟหนึ่งของทางไทย community เขาค่อนข้างที่จะ nice หรือดีเป็นระดับหนึ่งเลย จริง เชื่อผมดิ ผมเพิ่งโดนลากทีเล็กใส่บ้านไป <laughs> ทุเรศ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องส่องทางไกลผมไว้ส่อง ส่อง นั่นแหละ อะไรวะ เฮ้ย ปลาปิรันย่า กินปลาไหมลูก เอ เจ ดี วี ดี โอเค เราไม่เสียเวลาเราเริ่มตั้งบ้านก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมีตัวหาอะไรมาบุกอีก ก็แตกแล้วเปล่า อ๋อ ต้องสร้างในตัวนี่ว่ะ โทษที อุปกรณ์ทุ่นแรงมีอยู่ มีอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะไล่ปลดล็อกทุกอย่างเลย ดูซิว่ามันจะไปจบกันที่ part ไหน อาจจะสอง part จบก็ได้ หมด passion แล้วก็เลิกเล่นไปก่อน <laughs> ทุเรศเออไอเริ่มทำบ้านอย่ามัวโลเลคนไหลใจ นี่ foundation มาก่อนเลยสี่อัน อู้ผมก็เล่นมาตอนนี้ก็ตันเวลของเขาละ หรือเปล่านะ แต่เป็นช่วงเลเวลร้อยห้าแล้วผมได้ทำการเฟอร์เวย์แล้วก็ไปฟาร์มอะไรมาเนี่ยไม่นิดหน่อยหรอกมันก็เยอะแหละ เพื่อให้การสร้างบ้านเราเป็นได้อย่างราบรื่น ตรงจุดนี้แหละที่เราจะเริ่มสร้างบ้านกัน เราติดสิ่งก่อสร้างของ ใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนั้นเราต้องรอแอดมินเขามาช่วย เราทำการ report เรื่องไปหาแอดมินเรียบร้อยแหละ ว่าเราสร้างเท่าที่เราสร้างได้ก่อนนะ คอยสองชิ้นแล้วกัน มันเล็กไปอยู่แล้วดูอึดอัด ไปกัน เริ่มฟังเริ่มฟังเริ่มฟัง แน่ยังไม่ใช่ตัวที่เรากลัว ในเซิร์ฟนี้หลายๆอย่างค่อนข้างจะเอื้อมหน่วยนะ เขามีเรื่อง bot shop bot อะไรด้วย โดยการ ออนไลน์แล้วเราสามารถได้ อ่ะผมมีเจ็ดสิบสี่ point เท่ากับ ล่าไปเยอะอยู่ มันจะทำการล่าพวกอัลฟาล่าพวกอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้ point มา เอามาใช้ซื้อของ นู่นนี่นั่น แล้วก็ออนไลน์ในเกมนี้ก็ได้ point ด้วยเช่นกัน ซึ่งออนไลน์ไปมันก็จะได้อยู่ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่ง point กับล่าอัลฟาต่างๆ ซึ่งเป็นอะไรที่อำนวยมาก เราจะทำต่อไป ก็คือสร้างบ้านไง ทำอะไรเยอะแยะ ประตูก่อน ประตูก่อน บ้านต้องมีประตู พื้นที่ตรงนี้มันสามารถต่อไปได้สักบล็อกไหม เอ้ยได้อยู่ ลุย ขอสักจุดแล้วกัน อืม หลักทางฮวงจุ้ยแล้วอะนะ เราเนี่ย ควรจะหันหน้าไปทาง ไอ้หันหน้าทางไหนอยู่อะโอเคช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราตั้งตั้งไปเถอะครับ เฮ้ยลงทะเลนี่ก็ดีเหมือนกัน เงินทองไหลมาเทมา หึ อะไร อันนี้ที่เล่นนี่เป็นเซิร์ฟ พี วี อี นะ เราอยากจะเล่นกันแบบชิลๆไล่ปลดล็อก mission ไปเรื่อยๆ เลยขอไม่เลือกเซิร์ฟ พี วี พี ดีกว่า เนื่องจาก เดี๋ยวได้เห็นแค่หนึ่ง อี พี <laughs> บ้านแตกก่อนที่ผาย ไม่ต้องเล่นกันต่อพอดีอะ ถ้าเกิดลงเซิร์ฟ พี วี พี ตื่นมานี่คือบ้านหายแล้วอะไรวะ ใจร้าย เฮ้ย ตัวอะไรนี่พี่เบ้า ไทรเซราทอป ในจุดสร้างบ้านนี้อาจจะเปื่อยๆกันนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวจะทำการ fast forward ให้กับท่านผู้ชม รอบ นี้อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมาก เพราะอยู่ในช่วงของกำลังข้ามมองฟางไปก่อนนะครับ ขยะขาหินไอ้อะไรโชว์ไอ้ทอเครื่องขุดปลาเอาเอาโอเคไอ้เครื่องขุดดีมันช่วยเรากันช่วงนี้เลยลงหน้าลงเออเร็วตามที่ร้อยสิบน่าจะใช่นะเอาเอา ไอ้เอาเนี่ยเอาไอ้ดอกตัวไปเลยไอ้ดอกมันทุเรศให้เราไปขอไปเยอะขึ้นนะพยากรณ์หลักๆตอนนี้จะเน้นไปที่การกดกับวิ่งเอาอีหนีในเขาแต่ไม่เดี๋ยวยังรีได้เลยแล้วเราการคือเราไปทำผมยาแล้วก็คือเรา พวกนี้มาละ ทุกคนเดียวรู้หลอนแล้วยังไง เออ เซิร์ฟอาจจะไม่ hardcore อะไรมากแต่ผมจะเล่นเพื่อที่ปลดล็อก quest กัน มันเลยไม่ได้เซิร์ฟคูณหนึ่งต้องขอโทษด้วยทุกคนเราได้เซิร์ฟมีคูณเพิ่มนี้ก็เป็นที่คูณสามเต็มคูณห้าแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำพันของสัตว์อีกเนี่ยจะยาวเนี่ย เก้าสิบห้าพอดีไปหายจากวางจริง อืม ตามที่ห้า ผมจำไม่ได้ ส่วน crafting skill เนี่ยเราใช้ตอนที่เรามีบุกอะไรพวกบุกอาร์ทีที่ค่าเพิ่มตอนเราครับเราต้องใช้ตัว crafting skill เนี่ยทั้งหมดเลยเพื่อว่าคุณภาพคุณภาพของไปครับสนามมีที่เนี่ยเรา crafting skill ไปทั้งหมดจากยี่สิบราคาเป็นสี่สิบห้าสิบหกสิบไปมาช่วยเพิ่มเพิ่มพลังให้กับสิ่งของนั้นอ่าอาหารน้ำก็ใช้ได้ อันนี้ก็ต่อไปว่าหลายอย่างละ พวกนี้ต้องเป็นเลินอ๋อเจนสอง ไม่รู้นะ ถ้าเราหรือยังไงอ่ะผมเข้าใจว่าช่างเถอะตั้งไว้มันอยู่ในผมแล้ว อ๋อมาครับเนี่ย อ๋อ มองไม่เห็นใครไปอ่ะยืดอะไรวะ อ่าบ้านที่แสนอบอุ่น เรียกเฟอร์นิเจอร์เข้าเลย เออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งผมได้ ไปจับทีเล็กมาด้วยตัวหนึ่งเอามาปกป้องตัวผมเอง ในดินแดน ที่มีไดโนเสาร์ ไอ เป็นทีเล็กตัวเดียวกันกับที่ผมโดนลากมาถล่มบ้านที่เจนสอง ไหนๆเขาก็ลากมาละ กูก็จับแม่งซะนี่เฮ้ย อย่า เอาไว้เฮียนี่ โอ้ขอโทษที อืมอ้าว ไอ้หนู เอาชิบหายแน่ไฟแตกอะ เพราะเรามาเคลียร์รอบข้างก่อนดีกว่า เรื่องระบบเกมผมอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะเพราะตัวผมเองก็ ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมาย ท่านใดมีความรู้หรือมีองค์ประกอบส่วนรวมก็ ติดเตียนกันได้นะ จะได้รับความรู้ใหม่ๆกัน แต่นี้ บ้านกูอยู่ไหน ต้องทำบ้านก่อน ตอนนี้เป็นคนไร้บ้าน อ่า ขาดวูด ได้เวลา เชนซอ เงี้ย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  เสียงมันช่างบาดหูดีจริงๆ ทำบันไดก่อน ทำบันไดก่อน เดี๋ยวปีนขึ้นบ้านลำบาก อ่า เนี่ยดูดีขึ้นเยอะ บ้านมีบันได บ้านนายมีบันไดเปล่า ไม่ได้พังนี่หว่า อะไรวะ ต่อไปที่จะลง เอาเอาเตียงลงก่อน เอาเตียงลงก่อน ตึ๊ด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 เบส ขาดไฟเบอร์ นี่ Mining Door ก็หาไฟเบอร์ได้ดี สารพัดประโยชน์ เครื่องนี้แหละ สารพัดนึก นี่เห็นไหม สตรอไอเบอร์รี่ก็หาได้ ไปดีกว่า น่าจะได้เยอะพอละ เดี๋ยวไทยนี่ต้องเป็นอีกตัวนึงที่เราจะจับกัน อ่า เตียงนอนสักหนึ่งเตียง อันนี้เป็นเซิร์ฟที่มีเพื่อนๆผมก็ได้เล่นกันอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมจะพยายามไม่ ไม่ขอความช่วยเหลือจากเขา มึงใครเนี่ย อ๋อโทษแฟเทอร์ท็อป นึกว่าโอ๊ต ไม่ใช่นะ โอเค ต่อมาเลย อืม ที่ต้อง เฮ้ย เตะมันสักทีไหม ยุ่งหันหน้ามาทำไม อันนี้ขาดให้ ให้ เก้าสิบห้าเอง ไม่จับน้องยังตัวเล็กอยู่ เอช เจ ดี วี ดี เอาหนังมาให้พ่อนะลูกนะ กระสุนปืนด้วย เดี๋ยวเราจะได้ไปทัวร์กันในหลายๆแมปแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วขึ้นอยู่กับการตั้งตัวได้ เราต้องใช้เตาอากาศไปก่อน กับครก หัวครก หัวครก หายจุ๊บ ตั้งไหนดี มุมนี้ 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 ทำเลดี เฮ้ย มันทะลุเปล่าวะ อ่า แก๋ว ไม่ทะลุ เราควรทำคือการเผาเหล็กทิ้งไว้ แต่จริงๆ ผมก็มีอย่างหนึ่ง ก็คือผมไป ทำลายบ้านผู้เล่นที่เขาไม่ได้อยู่ เป็นเวลานาน และทีนี้เราจะสามารถไปกด ทำลายสิ่งก่อสร้างเขาได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ออนไลน์มาในเกมเป็นเวลา ถ้าเกิดจะไม่ผิดสิ่งมันแล้วแต่สิ่งปลูกสร้างอะอย่างหินนี่ก็สิบห้าวัน แล้วก็ เหล็กก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่บ้าง แต่โดยรวมก็เป็นประมาณนั้นแหละ แล้วผมไป เอาของไม่อยากเรียกขโมยดีกว่า เรียกว่าเอาของการกุศล นะ เฮ้ย เฮ้ย จุดเตาแป๊บเดียวไฟไฟไหม้บ้านแล้วมั้ง อ่า หมอก เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว นี่เลย สิ่งของที่ต้องมีทุกบ้าน ครก อืม แก้ว อันนี้ผมว่าถามว่าโกงไปเยอะก็เยอะอยู่นะ ตั้งตัวได้ง่ายอยู่ สิ่งต่อไปคือ storage storage อ่า wood มันจะมีของที่ Genesis อีกที่ผมยังไม่ได้ไปดูมา เราจะนานก็ตรง การทำพันธุ์ทีเล็ก เออ อะไรเนี่ย อยู่ดีกูกินเนื้อเน่าไปแล้ว ชิบหาย เราต้องไปไล่หาของบูปินทีเล็กอานทีเล็กแบบดีๆอย่างนี้ แต่ถ้ายังไม่รู้นะ แต่เราจะลองไปหากันดู ว่า การลงลาวาโกเลมเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีชุดเทคเนี่ย เราจะบินเข้าไปได้ไหม กล่องนี้ อยากใส่เป็น คิดไว้ก่อน มาว่ากูไม่ไหวกับมึงละ มา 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 เอาซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยไหม แงบแงบ เอาซะหน่อยไป อ๋อแค่ก่อไฟเผาของเอง เอ้ย อะไรวะ เอ้ยไฟไหม้ทั้งแมปแล้ว จริงอยากได้ปลาหมึกนะ เอาบดย่างอะไร หลอนไปแล้ว ไป เตรียมมาลุยกันต่อดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้จะกดวาง นี่เราต้องวางบีฮิมอสแล้วนะ บ้านเราน่าจะกำหนดเป็น สามบีฮิมอสแล้วก็หนึ่งไดโนเสาร์ อาจจะใช้พื้นที่เยอะหน่อย ใครเข้ามาเห็นบ้านเราแล้วก็ได้แบบ โอ้โห เกินปุยมุ้ยอย่างนี้เลย จริง โอ้โห มันเกินปุยมุ้ย หาก่อน ตรงด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยจัดการกันอีกทีนึง อืม กำหนดปีกหลังก่อนก็ได้ ปิดหลังนี่ กูจะโดนปลาปิรันย่าไล่สวบปะเนี่ย ปิรันย่า ไม่มานะ หรือมาวะ ถ้าเกิดที่เราเล็งๆไว้ใช่ไหม ผมกะจะให้มาสุดตรงนี้ กะจะให้มาสุดตรงนี้ เฮ้ยรีบว่ายน้ำกลับดีกว่า สัตว์ตกใจนะเพื่อน ว่าล่อแล้ว โดนล่อแล้ว โอ้โผล่มาเราก็มาเจอหน้ากับ เอ เจ ดี บี ดี เสียดาย เอ เจ ซี ดี โดนเขา ลากทีเล็ก แดกไปแล้ว ใจร้ายผาย เด็กมงเด็กใหม่ก็ไม่เว้นกันเลย เฮ้ย เดจาวู ครับ สโตน บีฮิมอสอีกบานหนึ่ง บานมากเลยครับ บานเป็นดอกฐานตะวันเลยครับ เนี่ยตรงนี้มันยังติดอยู่อ่ะ เฮ้ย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 อยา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  อเมริกันสไนเปอร์ยิง โอ้โห มันอยากกระจับวาง อ่า อย่ากลเด้ ตกใจเว้ย ต่อไปเลยคือเราจะคราฟเป็น stone dinosaur gate หินกับไม้ ไม้ แล้วก็ได้ dinosaur gate หนึ่งอัน เฮ้ย ไม่เก็บ เก็บไปทำไรอะพี่บ้าวเออ โอเคส่วน dinosaur gate เราจะเอาไว้ ประมาณตรงนี้ น่าจะ พอได้อยู่นะ ขึ้นมาหน่อยดีกว่า ตัวอะไรวะ นี่ไง ประตูหน้าประตูหลังต้องชนกัน ต้องทะลุออกหากันได้ หนึ่งสองสามก็คือฝั่งนู้นอีกโซนหนึ่งแต่ เรายังมีติดปัญหาคือ สิ่งปลูกสร้างอันนี้ ซึ่ง เราไม่สามารถทำลายมันได้ เนื่องจากเป็นเซิร์ฟ พี วี อี อะเนาะ ต้องรอแอดมินมาทำมาวางของกักที่ไว้มันเป็นผิดกฎ ตอนนี้เราแค่ต้องรอแอดมินอย่างเดียว ระหว่างนี้เราก็น่าจะทำอะไรที่ พอจะเป็นไปได้ง่ายสุดก็คือเริ่ม ลากขอบเขตของรั้ว ลากขอบเขตของรั้ว เอาจริงๆผมว่านะ หลายบ้านก็จะเป็นพวก dinosaur gate behemoth gate วางเรียงกันตึ๊บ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  แต่ผมจะใช้เป็นกำแพงหิน ซึ่งมันมีหลักการทำงานของมันง่ายๆเลยก็คือ เราต้องมีราง รางมันคือตัวนี้ที่ฝังลงไปในดินเราถึงจะสามารถ ใส่ แผ่น กำแพงได้ มันใช้อะไรครับอ่ะ หินแทสวูด หิน เปลือกไม้ ต้นไม้ อู้ห้าสิบเอ็ดอัน แต่เราใช้เกินนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เฮ้ยขำด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขำอะขำอะขำอะ เอ๊ะนาโดเสาร์ขำใส่อะอะไรกันครับเนี่ย เออเหรอครับอีกครับไม่เสร็จเลยเหลือตั้งยี่สิบแปดอัน อย่าไป เราใช้น่าจะใช้เยอะมากเลย เผื่อกำแพงเราต้องก่อเกยขึ้นในนี่มาอีก แค่ปิ่มน้ำมันก็ ไม่รู้สิเรารอดูกัน หรือว่าเราจะทำแค่เอ่อ ตรงนี้กั้นให้มันเป็นรั้วไปก่อนดีเพื่อที่ว่า เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดไปไหน <laughs> เดี๋ยวนะ What the fuck <laughs> ไอ้ จอร์ด จอร์ดลอยได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เซิร์ฟดับไปแล้วอ่ะ